ในโลกที่ทุกคนมัวแต่มองออกไปข้างนอก เพื่อไขว่คว้าความสำเร็จ ยังมีอีกหนึ่งคนเลือกที่จะหยุด และหันกลับมามองตัวเอง เพื่อค้นหาคำตอบว่าศิลปะที่แท้จริงนั้นคืออะไร จากเด็กที่หลงไหลลายไทยในวัด สู่ช่างปั้นที่ใช้ความนิ่งและสมาธิเป็นเครื่องมือในการทำงาน เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าศิลปะไม่ได้เกิดจากเทคนิคที่ซับซ้อน แต่เกิดจากผู้รู้ที่ตื่นขึ้นภายในจิตใจ ซึ่งพร้อมจะถ่ายทอดความงดงามนั้นออกมา
ใช้จิตข้างในมาทำงานและออกมาให้เป็นงานศิลปะที่สวยงามที่สุดมึงจะดีไม่ใช่แบบโอ้แต่คิดเรื่องเงินหนึ่งเดียวต่อไปหาเงินให้ตายก็ไม่ได้ใช้ ผม เลิศพงษ์เลิงโชติชูพร ครับ ผม มาเรียนศิลปะเพื่อชอบแค่ชอบเฉยๆผมไปอยู่ที่วัด ไปคุกคีกับพระ แล้วก็ไปในโบสถ์แล้วก็เห็นลาย ลายกระหนกลายอันนั้น แล้วเลยชอบ เลยชอบเอ้ยอยากจะปั้นพอเห็นคนปั้นพระพุทธรูปในโบสถ์ ผมก็เลย ไปช่วยเขาจับนู่นจับนี่ ก็เลยชอบเลย คนที่ปั้นอ่ะเขามาบอกมาสอน ว่าต้องเขียนให้รูปให้เป็นก่อน ผมก็เลยตั้งแต่อยู่ปหนึ่งปสองปสามผมเขียนเขียนทุกวัน แต่อยู่มหนึ่งปุ๊บ พ่อแม่ไม่ให้เรียนศิลปะ ผมไปต้องไปไปขออาจารย์ข้างในจากรองอ่ะ ให้ เรียนศิลปะให้ได้ได้ไหมเขาเปลี่ยนสาขาให้เลย ผมไปทุกชุมชนข้างทุ่งนาก็ได้ชุมชนในตลาดก็ได้มันดูว่าฟิวอะไรเราต้องเขียนรูปอะหรือหรือปั้นหุ่นอะเราต้องดู feel ของเขาอารมณ์ของคนทุกคนอะเวลาเราปั้นเราจะไปเขียนรูปของตลาดก็ต้องคิดเอ๊ะตลาด อะไรน่าสนใจ ชุมชนที่แออัด ชุมชนสลัม ชุมชนชุมชนที่เป็นผู้หญิงฮะโสเภณีอ่ะ เคยไปหมดทุกทุกที่แล้ว ดูว่าคนอารมณ์ของคนพื้นนั้นเป็นยังไงตลาดก็คือ เฮฮาปาร์ตี้ เฮฮาเฮ้ยได้เงินไว้เท่าไหร่วะเนี่ย มาคุยกันแจกแชร์กัน อืม ชุมชนผู้หญิงโสเภณีเหมือนกัน ก็คือมึงได้เงินเท่าไหร่วะ มึงโดนเบี้ยวเงินไหม เออมันเป็นอย่างนั้นเหมือนเหมือนเหมือน ตลาดเหมือนกัน สลัมก็เหมือนกันแตกต่างกับคนทั่วไปเลย แล้วเราจะเข้าใจ มันว่าคนนะ อารมณ์อย่างนั้นคืออะไร และอารมณ์อย่างนี้คืออะไร คิดว่าสิบปีหรือห้าปีผมไม่สนใจ ผมคิดว่าวันนี้ ผมหายใจอยู่ ดูตัวเองเยอะๆไม่ต้องดูใครดูตัวเองเยอะ อยากได้อะไรดูตัวเองเยอะ มันจะ ประสานตัวเองให้ให้ดีให้แก่งแล้วมันจะตอบสนองว่าความรู้ทุกอย่างมามันจะมีเข้ามาในหัวเราเลย ถ้าไปมองนอกปุ๊บมันเพ้อมันคิด มันต้องนิ่งนิ่งลึกๆนะไม่ใช่นิ่งแบบโง่นะ มันแตกต่างกันเยอะเพราะว่าส่วนมากเขาจะเหมือนเด็กนั่งสมาธิทุกวันทุกวันทุกวันแต่ไม่ไม่ไม่มีสมาธิแต่ว่าแต่ก็ดี ยังนั่งได้การทำสมาธิคือ นิ่งและลึก เพราะว่าส่วนมากจะคิดฟุ้งซ่านกัน คิดนู่นคิดนี่ นั่งแล้วก็นิ่งคิดจะได้ตังค์เมื่อไหร่วะพวกนี้ส่วนมากจะคิดอย่างนี้ใช่ไหม อืมแต่เราไม่ใช่พอศึกษามาปุ๊บเรา รู้รู้แค่ลมหายใจ เข้าแล้วออก แล้วเริ่มไปนิ่งๆนิ่งๆปุ๊บมันจะเห็น ดวงจิตของตัวเองพอมาเห็นดวงจิตปุ๊บผู้รู้ก็ตื่นขึ้น ถ้าผู้รู้ตื่นขึ้น ความว่างก็เกิดขึ้น ไม่สนใจไม่อะไรทั้งนั้น ไม่สนเงินไม่สนทองไม่สนอะไรทั้งนั้น คือความนิ่ง เรารู้ตัวเองให้ได้อย่างเดียวพอ เงินเอาไปได้ไหมสักบาทหนึ่งเอาเข้าปากด้วยเขายังเอาดึงออกไปเลย อุปสรรคผมคือ สมัยก่อนที่ยังไม่มีเงิน อุปสรรคคือเงินเมื่อก่อนนะแต่พอมาคิดดูตัวเองเยอะๆมันไม่ใช่เงินนี่หว่า มันอยู่ที่ใจของเรา ใจใจเรามันฟุ้งซ่านเอง การปั้นงานเขียนไม่ยาก แต่การ ขี้เกียจ ยากที่สุด ดูตัวเองเยอะ เหมือนพระเหมือนพระที่เขาออกธุดงค์ เขาจะรู้ว่าออกไปข้างหน้าจะมีอาหารฉันไหม แล้วก็มาดูตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ มึงจะทำงานด้วยข้าวอ่ะ มึงมาสนใจศิลปะด้วยอะไร งานศิลปะที่ส่งมานอกผมไม่ฟิกงานทักทักอย่างหนึ่ง บางทีเอาไม้มา แล้วก็โลหะมา ประกอบรวมกัน แล้วส่งให้เขา ให้ดูให้เขาโชว์ให้ดูว่าชอบไหมงานสไตล์นี้ ถ้าโอเคก็สั่งมาเลยห้าสิบองค์ เนี่ยองค์ชิ้นละ ห้าแสนมั่งหกแสนมั่งล้านกว่าบาทมั่ง ฝรั่ง เขาดู feel ของเรา ดูงาน feel ไม่ใช่ดูว่าเราปั้นเป็นหรือไม่ปั้นเป็นนะแต่ว่าดู feel ของเรา feel เขาได้ไหม เอาสีสี เหลืองมาเขียนปุ๊บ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  เขาชอบก็ได้มีฝรั่งงานฝรั่งก็มีสไตล์นั้นอ่ะ เออแต่ส่วนมากงานปั้นมัน ขายขายลึกกว่านั้น อืมมีคนอยากเรียนแต่ว่า เขาบอกว่าโอ้ลำบาก เขาพอพูดกับผมอย่างนี้ ลำบากผมบอกเอาอย่างนี้แล้วกัน ไปเขียนอย่างที่ผมสอน ให้ได้ เพราะงานศิลปะมันมัน มันไม่มีผิดมีถูก แต่ว่า คนทำงานศิลปะคือการไม่ลอกเลียนแบบ ทำบ่อยๆทำขนมให้อร่อยก็ต้องทำบ่อยๆทำกับข้าวให้อร่อยก็ต้องทำบ่อยๆ ถึงจะดีทุกอย่างปั้นก็ต้องปั้นบ่อยๆเขียนรูปก็ต้องเขียนบ่อยๆมันเพื่อจะจำได้ ว่าแนวมันไปยังไง สีไปไง realistic เป็นยังไง abstract เป็นยังไง express เป็นยังไง มันต้องดูว่า มันอยู่ที่ว่าเราจะชอบอันไหน สวดมนต์บ่อยๆศาสนาก็ได้ทุกอย่างพุทธคริสต์อิสลามแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะนิ่งยังไง นั่งตรงเงียบๆบ่อยๆแล้วคุณจะรู้ว่าศิลปะมีทุกอย่างในโลกนี้ คุณจับอะไรก็เป็นงานศิลปะหมด เพราะทุกอย่างของเรามีหมดทั้งขวดน้ำขวดโน้นเป็นศิลปะหมดแต่ว่าคนไม่รู้เรื่องทิ้งหมดกินแล้วทิ้งกินแล้วทิ้งใช่ไหม กินก็ขนมมาฉีกปุ๊บ ทิ้งเลย ไม่สนใจ อันคือขยะ คำว่าขยะคืออะไร ขยะคือการรวบรวมของของปฏิกูล ใช่ไหม ปฏิกูลอ่ะคืองานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ศิลปะของพี่นก พี่นกอาจหมายถึงสิ่งที่คนมองไม่เห็นค่า แต่นักศิลปะที่ดี เมื่อมีจิตวิญญาณ มีสมาธิ มีการเข้าใจความหมายของศิลปะ เราจะสามารถทำทุกอย่างให้เป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าได้ เพราะศิลปะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวยงาม แต่อยู่ที่ว่าเรามองเห็นค่าในสิ่งนั้นมากแค่ไหน
我们永远记住， We will remember always the kinship and the value, the lesson learned from our past. We are one kin, culture fused, faith unfading, pride of two rivers.